สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อน โอเค หน้าจอน่าจะขึ้นแล้ว เห็นอยู่ไหมเอ่ย น่าจะเห็นอยู่เนาะ
เลยค่ะ
โอเคค่ะ นะคะ ก็ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ นี่หลายๆคนอาจจะรู้จักน้ำผึ้งแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มาแนะนำตัวกันอีกครั้งนะคะ ก็ชื่อน้ำผึ้งธนัชพรชำนาญนะคะ ใบเซอร์ที่เห็นเนี่ยหลักๆจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะใส่ไว้ให้เก๋ๆค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็สามารถมาเป็นเพื่อนกันได้บน Facebook นะคะ น้ำผึ้งชำนาญนะคะ หรือว่าบน TikTok นะคะ น้ำผึ้งปลุกหุ่นปังพาสุขภาพดีค่ะ ก่อนจะเริ่มนะคะ ก็ขออนุญาตขอบคุณบุคคลเหล่านี้ก่อนนะคะ ก็คือท่านแรกนะคะ คุณแชมป์ชวลิตโคสิทธิ์มงคลชัยนะคะ MC สุดหล่อของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ปุยณัฐยินยาขอบเส้นค่ะ ขอขอบคุณนะคะคุณพ่อธีรพันธ์ คุณแม่ประวัติศาสตร์ค้าค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ upline นะคะ ระดับมรกตนะคะ พี่เออาริรศาสตร์ค่ะ แล้วก็คุณอินทัตเดอร์เย็นนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณ FCA นะคะ ดรจินตนา แล้วก็ดรวิทัศน์พรเจเดชค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าน้ำผึ้งเนี่ยมาเล่าเรื่อง คุชชั่นกับรองพื้นนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แม้กระทั่งตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยไอตอนที่คุชชั่นมันออกมาใหม่ๆ น้ำผึ้งก็สงสัยเหมือนกันเนาะว่า มันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวคุชชั่นกับรองพื้นนะคะเขา ใช้คล้ายๆกันก็คือใช้เป็นตัวแต่งหน้าตัวแรก หมายความว่าหลังจากที่เราลงกันแดดเสร็จเป็นตัวสุดท้ายนะใช่ไหมคะในการลงสกินแคร์เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้แหละนะคะ เป็นตัวพื้นฐานก่อนที่เราจะแต่งหน้าไปเนาะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ารองพื้นกับคุชชั่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะโดยปกติแล้วอะค่ะรองพื้นนี่จากในรูปนะคะนี่จะเห็นว่ารองพื้นเนี่ยโดยมากเนี่ยเกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ ก็คือจะอยู่ในขวดหรือไม่ก็อยู่ในหลอดนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยจะมีความหลากหลาย เช่นเหลวครีมหรือมูสนะคะ นอกไปจากนี้เนี่ย ตัวรองพื้นเนี่ยก็จะมีหลายเฉดสีเลยนะคะ ตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้ม จึงทำให้ เวลาคนที่เขาจะใช้อะค่ะมันสามารถเลือกให้เข้ากับสีผิวได้ง่าย เพราะว่ามันมีหลายเฉดสี นะคะ ทีนี้ในส่วนของคุชชั่นทุกคนจะเห็นว่ามันอยู่ในตลับเนาะจากในรูปนะคะ ทุกแบรนด์เลยนะคะคุชชั่นเนี่ยเขาจะอยู่ในตลับนะคะ ทีนี้เนื้อสัมผัสของคุชชั่นนะคะจะเหนียวหนืดแล้วก็ เกลี่ยง่ายนะคะ ปกติแล้วอะค่ะเขาจะเป็นตลับเนาะมาให้พร้อมกับพัฟนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้สะดวกใช้ง่ายเนาะรวมไปถึงเวลาเราใช้แต่ละครั้งเนี่ยมันจะสามารถควบคุมปริมาณการใช้ได้ง่าย เพราะว่าเราจะเอาพัฟอะค่ะแตะเข้าไปตรงเนี้ยตรงสีน้ำตาลตรงกลางเนี่ยค่ะแตะไปนะคะ แล้วก็มาแตะบนหน้าเรา เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวรองพื้นเนี่ยเราจะต้องกดออกมาใช่ไหมคะบางทีมือเราหนักก็กดเยอะไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงตัว คุชชั่นเองเนี่ยตลับแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอามา touch up ระหว่างวันได้ด้วย touch up หมายถึงอะไรก็คือแตะเนี่ยแหละแล้วก็เอามาแบบเหมือนซับๆหน้าได้ระหว่างวันนะคะ พกง่ายพกสะดวกด้วยนะคะ ทีนี้ที่มาของ คุชชั่นค่ะ ประเทศแรกเลยนะคะที่เขาคิดค้น คุชชั่นขึ้นมาเนี่ยก็คือประเทศเกาหลีนะคะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศแรกเลยนะคะที่คิดค้น คุชชั่นขึ้นมา แล้วก็เครื่องสำอางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบที่ช่วงนี้กำลังได้รับความนิยมเลยแหละนะคะในวงการ beauty เนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยตัว คุชชั่นเองอะค่ะเขาจะมีเฉดสีที่ค่อนข้างจำกัด เนื่องจากว่าตอนแรกที่ทำขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อคนเกาหลีโดยเฉพาะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น undertone โทนเหลืองนะคะคือปัจจุบันจริงๆก็มีหลากหลายสีมากขึ้นแต่ถามว่าถ้าเทียบกับรองพื้นเนี่ยตัว คุชชั่นเองอะค่ะสีก็ยังน้อยกว่านะคะ แล้วก็ ตัว คุชชั่นกับรองพื้นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ในทางประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะนิยมใช้รองพื้นซะมากกว่าแต่ทางเอเชียเนี่ยเขาจะนิยมใช้ คุชชั่นซะมากกว่าเนาะเดี๋ยวน้ำผึ้งมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงนิยมใช้แตกต่างกันนะคะแต่ว่าเราไปดูกันก่อนละกันเนาะว่าของเราเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะคะนี่ ตัว Arcity Future Glow Serum Foundation นะคะ Foundation เนี่ยแปลว่าพื้นฐานนะเพราะฉะนั้นก็คือจะสื่อถึงรองพื้นนะคะแต่ทีเนี้ยรองพื้นของเราไม่ธรรมดาค่ะทุกคนสังเกตเนาะมันจะมีชื่อคำว่าเซรั่มใช่ไหมคะนั่นหมายความว่ามันเป็นรองพื้นที่ เป็นการแบบแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัวแบบว้าวมากๆเลยนะคะรองพื้นของเราไม่ธรรมดาเลยนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูกันค่ะ คือรองพื้นของเรานะคะแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็นแบรนด์ Arcity ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยส่วนผสมหลักของเราเนี่ยก็จะมาจากฟาร์มนิวทริไลท์และฟาร์มนิวทริไลท์ของเราเจ๋งยังไงนะคะฟาร์มนิวทริไลท์ของเราเนี่ยเป็นฟาร์มออร์แกนิก เป็นฟาร์มออร์แกนิกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมเนี่ยมันก็มาจากอะไรที่เป็นออร์แกนิกโอ้โหแบบดีมากๆเลยนะคะทีนี้ส่วนผสมสำคัญนะคะของตัวรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีสารสกัดจากทับทิมนะคะซึ่งจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะคืออนุมูลอิสระเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อยู่ในร่างกายเรานะคะบนผิวก็มีเหมือนกันการที่เราเจอแสงแดดหรืออะไรแบบนี้ก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้เหมือนกันนะคะรวมถึงปัจจัยหลายๆส่วนด้วยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของสารสกัดจากเมล็ดเชียขาวนะคะตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความผ่อนคลายแล้วก็ปลอบประโลมผิวเพราะว่าเวลาที่เราแต่งหน้าไปใช่ไหมคะผิวหน้าเรามันก็จะแบบมีอะไรไปเคลือบอยู่เนาะดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีส่วนผสมที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เครียดแล้วก็ผ่อนคลายนะคะเพราะว่าถ้าผิวเราเครียดมากๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราอะค่ะผิวแก่ง่ายนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะก็จะมีสารสกัดจากโรสแมรี่ด้วยนะคะตัวสารสกัดจากโรสแมรี่เนี่ยค่ะจะช่วยส่งเสริมสุขภาพของไมโครไบโอมบนผิวไมโครไบโอมคืออะไรนะคะไมโครไบโอมก็คือเป็นจุลินทรีย์นะคะเขาบอกว่าบนผิวหนังของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ด้วยนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะอยู่รวมกันเป็นสังคมเรียกว่าไมโครไบโอมนะคะถ้ามันสมดุลเนี่ยก็จะทำให้ผิวเราสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะอ่ะ แค่ส่วนผสมก็ดีแล้วใช่ไหมคะแต่มันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกด้วยนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็คือจะสามารถเนรมิตให้ผิวเนี่ยดู glow สุขภาพดีนะคะด้วยรองพื้นเนื้อเซรั่มที่อุดมไปด้วยส่วนผสมพิเศษสูตร Brightening Brain นะคะของ Artistry จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสทันทีที่ใช้หมายความว่าพอเวลาที่เราเอารองพื้นตัวนี้ลงไปบนหน้าเราอะค่ะมันจะทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสเลยเนาะและอย่างที่น้ำผึ้งบอกว่ามันมีสารสกัดที่แบบ ช่วยบำรุงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงไปในตัวค่ะเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆในระยะยาวเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูใสขึ้นนะคะนอกไปจากนี้ค่ะยังมีในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยและเพิ่มความกระจ่างใสด้วยนะคะส่วนผสมจากไฟโตคอลลาเจนไฟโตแปลว่าพืชนะคะก็คือคอลลาเจนจากพืชนั่นเองนะคะแล้วก็มี Natural Skin Booster ช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระชับเรียบเนียนขึ้นนะคะช่วยกันแดดด้วยมี SPF เนี่ย35 PA บวกๆเลย แล้วก็เป็นสูตรที่กันน้ำด้วยค่ะ เป็นสูตรที่กันน้ำด้วยนะคะติดทนนานถึง10ชั่วโมงเลยแล้วก็ไม่ทำให้หน้าหมองคล้ำระหว่างวันนะคะ ไม่รู้ว่าเคยเห็นบางคนไหมที่แบบตอนเช้านะเพื่อนบางคนแต่งหน้ามาตอนเช้าสวยมากเลยอะหน้าวิ้งมาเลยนะคะแต่พอตอนบ่ายๆเอ๊ะทำไมเพื่อนเราหน้าหมองๆเพื่อนเราโดนของหรือเปล่าไม่ใช่นะคะทุกคนคือรองพื้นบางยี่ห้ออะค่ะเขาจะไม่มีแบบตัวที่ทำให้หน้าไม่หมองคล้ำอะพอเวลาเราใช้ไปแล้วอะสีเม็ดสีมันจะ drop ทำให้หน้าเราอะดูแบบ ถ้าภาษาแบบว่าพี่ๆชาวแบบ LGBT เขาจะบอกว่าเป็นแบบหน้าเทาหลีนะคะ <laughs> ก็คือหน้ามันจะดูเทาขึ้นหน้ามันจะหมองขึ้นแต่ว่าตัวเนี้ยของเราเนี่ยจะไม่เป็นเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผลทดสอบความพึงพอใจของผู้บริโภคที่ได้ใช้แล้วนะคะว่าเขารู้สึกกันยังไงเนาะ อ่ะ เนื้อสัมผัสนะคะคนที่ได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 88% เนี่ยรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมันบางเบานะคะตอนที่น้ำผึ้งเคยลองใช้เองน้ำผึ้งก็รู้สึกแบบนั้นนะคือมันเบาอ่ะมันสบายผิวหน้านะคะมันไม่หนัก แล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวนี่ 90% เลยนะคะที่รู้สึกว่าสบายผิวแล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยให้ความชุ่มชื้นนะคะถึง 81% เลยส่วนเรื่องของผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ที่ผิวเนาะ 89% เนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกว่าให้การปกปิดที่สามารถเพิ่มระดับได้ ก็คือหมายความว่า มันปกปิดได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ 83% เนี่ยกล่าวว่าผิวเนี่ยรู้สึกดูเปล่งประกายแบบผิวสุขภาพดีนะคะแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า 87% นะคะเขาบอกว่าให้การติดทนที่ยาวนานเลยนะคะโห ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นการทดสอบความพึงพอใจนะคะในผู้ใช้ผู้หญิงจำนวน109คนหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปแค่1สัปดาห์เองนะทุกคนแค่1สัปดาห์เองนะคะอ่ะทีนี้ ของเรานะคะ มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากนะคะ มีให้เลือกด้วยกันเนี่ยถึง8เฉดสีเลยนะคะ นอกไปจากเนี้ยเรายังมีเทคโนโลยี Custom Match ค่ะ ช่วยทำให้ความลงตัวของการผสมเม็ดสีเนี่ยลงตัวอย่างแม่นยำนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ตัวรองพื้นนะคะมันสามารถเอามาผสมสีกันได้นะทุกคนให้สีมันเข้ากับผิวเรามากขึ้นนะคะ ก็เนี่ยจะมีหลายเฉดสีเลย ก็จะมีเป็นแบบสีสำหรับคนที่เหมาะกับเป็นผิวโทนอมชมพูก็มีนะคะ หรือว่าเป็นคนโทนผิวเหลืองหรือว่าผิวเข้มก็มีนะคะ ทีนี้มันก็จะมีทิปส์นะคะ นิดเล็กๆน้อยๆเนาะในการใช้รองพื้นด้วยนะคะอ่ะตรงกลางนี้เลยนะตรงกลางนะคะ จะเป็นแบบที่สาวๆเนี่ยจะใช้กันมากที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของลุคฉ่ำวาว ก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยค่ะ ไปชุบน้ำให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เอารองพื้นเนี่ย เรากดรองพื้นนะคะลงบนมือเนาะแล้วก็เอาฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆนะคะมา warm รองพื้นบนมือนะคะ และทีนี้เนื้อของรองพื้นนั่นก็จะซึมเข้าไปในฟองน้ำแล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยไปกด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 ที่หน้านะคะ ตัวนี้ก็จะให้ลุคฉ่ำวาวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคการแต่งหน้าที่สาวๆโดยมากเนี่ยจะชอบใช้กันมากๆนะคะอ่ะโอเค ต่อไปนะคะ นอกไปจากนี้เนี่ยจริงๆเรามีรองพื้นอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความ matte จะชื่อว่า Long Wearing Foundation นะคะ จะให้ลุค matte อย่างเป็นธรรมชาติติดทนนานถึง 24 ชั่วโมงเลย matte คืออะไรนะคะ ก็คือ matte เนี่ยมันจะแบบมันจะ หน้าไม่มันนะคะ มันจะแห้งเนาะเดี๋ยวเราเพิ่งเล่าต่อไปเนาะว่ายังไงนะคะ แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือในหลอดเดียวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ คือมันไม่ใช่แค่ makeup อะค่ะ แต่มันเป็นเหมือน skincare ไปในตัว เพราะด้วยสารสกัดของเราเนี่ย ใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยทำให้เหมือนแบบ เวลาเราทาตัวรองพื้นตัวนี้ไปแล้วอะมันก็จะบำรุงไปในตัวนะคะ อ่ะโอเค จริงๆตัวเนี้ยก็มีด้วยกันทั้งหมดถึง 9 เฉดสีเลยนะคะ มีไม่น้อยกว่าตัวนั้นเลย มีสำหรับคนที่เป็นผิวโทนเหลือง โทนอมชมพู แล้วก็โทนเข้ม มีด้วยกันแบบหลายสีมากนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคุณสมบัติหลักการของตัวนี้นะคะ ปกปิดและติดทนเนี่ยตลอดวันยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คือรองพื้นตัวเนี้ยจะสามารถปกปิดรอยแดงแล้วก็รูขุมขนได้ด้วย หมายความว่าคือรองพื้นบางตัวนะ ที่ไม่ใช่ของ Artistry เราอะค่ะ เวลาเราทาไปแล้วเนี่ย เคยเห็นหน้าเพื่อนเราบางคนไหมคะ ที่มันจะขึ้นเป็นแบบจุดๆรูขุมขนเนี่ย เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวรองพื้นที่เขาใช้อะมันไม่ได้ช่วย ปกปิดรูขุมขนได้ แต่ว่าตัวนี้ของเราเนี่ย ช่วยได้นะคะแล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือไม่ทำให้หน้า drop ระหว่างวันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไปแล้วอะ พอตกบ่ายเนี่ยรับรองได้เลยว่าหน้าเราอะจะไม่เทาหลีแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็ ข้อที่2นะคะในส่วนของตัวส่วนผสมเนี่ยก็ช่วยบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะ จะมีสารสกัดจากทับทิมจากฟาร์มนิวทริไลท์นะคะ ที่จะอุดมไปด้วยสาร antioxidant ก็คือเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาจะช่วยปลอบประโลมค่ะ แล้วก็ปกป้องผิวจากการระคายเคืองจากมลภาวะนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจาก Acerola Cherry ด้วย คุ้นๆไหมคะชื่อนี้ Acerola Cherry ก็คือสารสกัดที่อยู่ใน Bio C Plus ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเนาะมันอยู่ใน Bio C เพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดตัวนี้ก็จะเปี่ยมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็phytonutrient ค่ะ สารสกัดตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยตัว antioxidant สูงเหมือนกันนะคะทำไมของเราถึงเน้นในเรื่องของตัว antioxidant นะคะ เพราะว่า เวลาที่เราแต่งหน้าไปแล้วอะค่ะ ปกติแล้วอะเราก็ต้องออกไปเจอมลภาวะสภาวะต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะทีนี้ถ้าเรามีตัว antioxidant นะคะมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ค่อยเครียดได้นะคะอ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากดอก Camellia japonica ด้วย ก็คือช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ มลภาวะต่างๆ ที่นี้บางคนจะบอกว่า ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ในออฟฟิศนะคะ อยู่แต่แบบในที่ที่มีแอร์นะคะอ่ะแต่อย่าลืมนะทุกคนว่าอากาศเนี่ยคือเราอยู่ในห้องแอร์มันก็อาจจะทำให้ผิวเราแห้งได้ถูกไหมคะ หรือว่าเราออกไปกินข้าวกลางวันเงี้ยก็จะทำให้เจอแบบอากาศร้อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นมลภาวะนะคะอ่ะโอเค ทีนี้ตัวต่อมานะคะก็คือ cushion Artistry Future Glow Cushion Foundation นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะ cushion จะมีคำว่า Foundation ต่อท้าย Foundation เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่ารองพื้นอย่างที่น้ำผึ้งบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าอย่างอื่นเนาะก็จะลงตัวนี้ก่อนละตามด้วยแป้งนะคะอ่ะ cushion นะคะก็จะช่วยปรับให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์ glow กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้การปกปิดและอำพรางปัญหาผิวได้ดี ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด เพราะว่าตัวนี้เขามี SPF ถึง 50 PA บวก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 เลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวนะ มี hyaluronic acid นะคะ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็มีสารสกัดจากอาร์ติโชกนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด เผยผิวให้ดูกระจ่างใสค่ะนะแล้วก็มีniacinamide ให้ผิวดูกระจ่างใส ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็มีสารสกัดจาก milk thistle ค่ะ ช่วยต่อต้านสัญญาณแห่งวัยนะคะ ทีนี้ที่น้ำผึ้งเล่าเมื่อกี้ว่า ทำไมทางฝั่งเอเชียเราถึงนิยมในส่วนของ cushion เนี่ยมากกว่ารองพื้นนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ cushion เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถผสมในเรื่องของสารกันแดดได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเทียบกันกับ ตัวรองพื้นเนี่ยทุกแบรนด์เลยนะคะเขาจะไม่ค่อยผสมในสารกันแดดเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนักกว่า cushion ดังนั้นเขาก็จะไม่ค่อยผสมสารกันแดดเยอะเพราะมันจะทำให้หนักหน้าเกินไปนะคะ ทีนี้ทางเอเชียเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเอเชียโดยมากเนี่ยแดดค่อนข้างแรงหรือแม้กระทั่งในเกาหลีเองอะในวันที่อากาศร้อนบ้านเขาอะแดดก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยนิยมในส่วนของ cushion แล้วก็ cushion เนี่ยจะให้ look เป็นแบบที่ค่อนข้างใสๆเป็นธรรมชาติซะโดยมากนะคะคนเอเชียก็เลยนิยมใช้ cushion มากกว่ารองพื้นเนาะทีนี้อย่างที่น้ำผึ้งบอกเลยนะคะว่า cushion เนี่ยเฉดสีจะน้อยนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เฉดสีนะคะแล้วก็ cushion ของเราอ่ะพิเศษมากๆเลยก็คือในราคาเนี้ย 2,190 บาทเนี่ยเราไม่ได้แค่ตลับเดียวนะทุกคนเราได้ตัว refill มาด้วยนะคะอีกหนึ่งอันเพราะฉะนั้นเนี่ย cushion ของเราอ่ะตกแค่อันละแบบพันนิดๆเองอ่ะคุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่า ของเราเนี่ยตัว foundation ของเราทุกตัวเนี่ย ผสมส่วนผสมที่บำรุงผิวด้วยนะคะอ่ะทีนี้ ผลทดสอบความพึงพอใจของผู้บริโภคค่ะ เขาบอกว่านะคะ 93% เนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าผิวเนี่ยดูสวยเนียนละเอียดนะคะ 90% ค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าชุ่มชื้นนะคะรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ 90% ค่ะเขาบอกว่า ช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะอันเนี้ยทดสอบความพึงพอใจจากอาสาสมัคร 110 คนที่มีอายุ 25 ถึง 54 ปีนะคะรายงานผลโดยสถาบันวิจัยนานาชาติเกาหลีอย่างที่เพิ่งบอกเลยเนาะก็คือของเกาหลีเนี่ยเขาจะแบบมาแรงมากเรื่อง cushion นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวนะคะทุกตัวของเราอะค่ะทุกตัวของเรานะเมื่อกี้ส่วนผสมว่าว้าวแล้วใช่ไหมคะ บำรุงแบบจัดเต็มแล้วใช่ไหมคะเป็นแบบ makeup ที่บำรุงแบบจัดเต็มแล้วนะคะแค่นั้นยังไม่พอค่ะ ของเราเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์นะคะเป็นไปตามมาตรฐานของ RCT ด้วยในเรื่องของ Clean Beauty นะคะ No Animal Testing แล้วก็ Vegan เดี๋ยวน้ำผึ้งจะมาขยายความนิดนึงเนาะว่าแล้วไอ้พวกเนี้ยมันดียังไงมันสำคัญยังไงนะคะตัว Clean Beauty เนี่ยก็คือทางเราอะค่ะจะไม่ใช้ตัวสารเคมีอะค่ะที่เป็นอันตราย ประมาณ 1,700 ชนิดนะคะก็อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะพาราเบนซัลเฟต mineral oil พาทาเลต นะคะสารลดแรงตึงผิวอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ใช้เลยนะคะเราจะใช้เป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปลอดภัยมากๆนะคะรวมไปถึง ของเราอะค่ะไม่มีส่วนผสมที่มาจากสัตว์ด้วยนะคะเช่นน้ำผึ้งหรือสีจากแมลงอันนี้คือไม่มีเลยเป็นวีแกน นะคะแล้วก็เป็น animal testing ด้วยก็คือไม่มีการทดลองกับสัตว์ นะคะอันนี้ก็ได้รับการรับรองจากองค์กรชั้นนำเลยคือเรื่องไม่มีการไม่ทดลองกับสัตว์เนี่ยทัดใจน้ำผึ้งมากเลยนะเพราะว่าหลายๆแบรนด์นะคะทุกคนรู้ไหมเครื่องสำอางอะค่ะ ก่อนที่เขาจะเอามาให้ คนอย่างพวกเราใช้อะเขาจะไปทดลองกับสัตว์ด้วยนะ และสัตว์โดยมากที่เขาจะทดลองก็จะเป็นพวกน้องกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนลองคิดดีแบบน้องกระต่ายมันน่ารักมากเลยนะคะ แต่เขาจะเอาของพวกเนี้ยไปทดลองกับกระต่ายอะไรเงี้ยก่อนว่าใช้แล้วแพ้ไหม เป็นอะไรไหม ถ้าน้องแพ้อะก็คือให้คนใช้ไม่ได้ แล้วทุกคนคิดดูดิว่าแบบน้องพูดไม่ได้อะแต่น้องต้องมารับแทนเราอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยก็คือไม่ได้มีกรรมวิธีแบบนั้นเลยนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือผลิตภัณฑ์ของ Artistry เราเนี่ยปลอดภัยอ่อนโยนไม่ทำร้ายผิว แล้วก็ไม่ทำลายโลกด้วยโหน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ของเราเนาะอ่ะทีนี้เรามาเทียบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับ 3 ตัวที่น้ำผึ้งเล่าไปนะคะ ว่า 3 ตัวเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างนะ เดี๋ยวมาไล่ทีละบรรทัดนะคะอ่ะตัวเซรั่ม foundation นะคะ เรื่องการปกปิดเนี่ยจาก 5 นะเขาให้ประมาณ 3 คะแนนส่วนตัว Long Wearing Matte Foundation เนี่ยเขาให้ 5 เต็มเลยนะคะ ส่วน Glow Cushion Foundation เนี่ยเขาก็ให้ 3 จาก 5 นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเน้นแบบแต่งหน้าแบบเต็มๆจัดหนักเนี่ยก็คือแนะนำตัวกลางนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเน้นในเรื่องของแบบถ้าเอาแบบลุคธรรมชาติใสๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวซ้ายหรือตัวขวานะคะอ่ะทีนี้ Finish Look นะคะก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าตามระดับการปกปิดเลยนะคะ ก็คือพอตัวเซรั่ม foundation กับ Glow Cushion Foundation เนี่ยไม่ได้ปกปิดหนักมากดังนั้นก็จะให้ลุคที่ดูธรรมชาติดูสุขภาพดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวกลางเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะปกปิดได้เยอะเนี่ยแต่ก็ยังมีเป็นแบบก็ยังมีความธรรมชาติอยู่ใช้แล้วก็คือถ้าเราเลือกรองพื้นถูกเบอร์นะคะ หน้าเราก็จะไม่ลอยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของกันแดดนะคะ ตัวเซรั่ม foundation เนี่ยก็จะมี SPF อยู่ที่ 35 PA บวกบวกนะคะ ส่วนตัวกลางนะคะ Long Wearing Matte Foundation SPF จะอยู่ที่ 25 PA บวกบวกบวกแล้วก็ cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี SPF 50 PA บวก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 นะคะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดสำหรับน้ำผึ้งนะ ในมุมน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งมองว่าถ้าเป็นคนที่แบบชอบแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ ตัว cushion เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ must have ไม่มีไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายพกพาสะดวกรวมไปถึงมันมีสารกันแดดที่เยอะด้วย เราแบบสามารถหยิบขึ้นมาแบบแต่งหน้าได้ง่ายๆทุกวันเลยนะคะ แล้วน้ำผึ้งมีทริคอีกเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนรู้ไหมคะว่าสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยมีผลต่อการเลือกคุชชั่นหรือรองพื้นเหมือนกันนะคะอ่ะยังไงล่ะพี่น้ำผึ้งก็คือถ้าสำหรับคนผิวมันนะคะ คนผิวมันเนี่ยพอเวลาเราแต่งหน้าไปอะค่ะ มันจะมีเป็นแบบน้ำมันอะขับออกมาที่หน้าค่อนข้างมาก คือต่อให้ไม่แต่งก็น้ำมันก็ขับที่หน้าเยอะอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะแนะนำให้สำหรับคนผิวมันนะคะ เลือกเป็น foundation ที่เป็นเนื้อ matte อันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนผิวมันนะคะ ในทางกลับกันค่ะ คนผิวแห้ง หน้าแห้งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแต่งหน้าค่ะ ถ้าแต่งแบบเราไปเลือกเนื้อที่มันไม่ถูกกับหน้าเนี่ย หน้ามันจะ crack แตก ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหมที่เขาเรียกแบบหน้าหยาหน้าสังขยา คือหน้ามันจะแบบเป็นแตกๆอ่ะทุกคน อันนั้นอะคือบางทีเขาเลือกรองพื้นไม่ถูกกับผิวเขานะคะ ก็สำหรับคนผิวแห้งเนี่ย ควรจะเลือกเป็นรองพื้นที่ให้เนื้อที่ชุ่มชื้นค่ะ อย่างตัวเนี้ยที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเป็นคนผิวแห้งนะ น้ำผึ้งก็แนะนำให้เลือกเป็น คุชชั่น หรือว่าเป็นเซรั่ม foundation ก็ได้นะคะ ไม่แนะนำตัวตรงกลางเท่าไหร่นะคะ สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวหน้าเรารู้สึกว่าแบบไม่ค่อย happy ถ้าเราเลือกตัวตรงกลางนะคะ ส่วนคนผิวผสมนะคะ คนผิวผสมเลือกได้หมดเลยใน 3 ตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ลุคประมาณไหนนะคะ ส่วนผิวแพ้ง่ายค่ะ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องเลือกสูตรอ่อนโยนนะคะ ซึ่งอย่างที่น้ำผึ้งบอกไปของเราเนี่ยมี Clean Beauty นะคะ เป็นวีแกนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น 3 สูตรของเราอ่อนโยนอยู่แล้ว คนผิวแพ้ง่ายเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าอยากได้ลุคแบบไหน เนาะ ก็วันนี้นะคะ หวังว่าความรู้ในส่วนของการเลือกรองพื้น แล้วก็คุชชั่นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอคืนเวลาให้ MC ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ ขอบคุณน้ำผึ้งด้วยนะครับ